ค่ะ เราไปดูปลากัน ไปยามมื้อเช้าอีกแล้วค่ะ ว่าสิหมานบ่ ไปค่ะ ไปลุ้นนำกันจ้า แววแวว ทำไมไม่มี ปลาข่อน้อยกับปลาเข็งน้อยจ้า ปลาซิว เอา ประทัดเท เอา ปลาซิวเต้นออก เอาเทนเบิดในที่แหลมสิตาย ปลาเข็งน้อยกับปลาซิว ปลาซิวเป็นมาเฮ็ดปลาแดก ได้บ่เยอะเลย คือบ่หมาน ปลาเบิดเลยเด้นี่ <laughs> ข้าวก็งามคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ้น ข้าวม่านข้าวถอกนะ งามคัก มาเบิ่งลีตัวนี้ มีบ่ ไม่รู้ว่ามีไหม เห็นพ่อทัดมาเบิ่ง เมื่อวานมีมดแดงไฟ ไม่อยากเข้าดู ไม่มี ปลาเข็ง ปลาข่อ ปลาข่อ ปลาดุก น่าจะได้ไปจับกบไปต้มเอาละ หลบมาแล้วค่ะ มาให้อาหารปลาดุกกัน ฝนก็ตก ให้อาหารปลาดุกแล้วก็สิจับกบไปต้มจ้าพี่น้อง คือเป็นบ่งามคืออยู่นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ใหญ่อะเด้เพิ่น เอาช้อนมาให้ตักเบิ่งแหน่ พอแล้ว ไปให้กบด้วย กบฮ้องว่าฝนตก
เอาไปไกลๆ เนี่ย
ตั้งชื่อให้ว่าจั่งใด แต่ละตัว บักบุญนำ อีนำพา เอา จับเอากบไปต้ม มีแต่ตัวบักเอฟนี่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ไสล่ะ เอา คือบ่เฮ็ด ฮะ โอ้ เฮ็ดเองก็ได้ตั๋ว ซ้ำนี่ อุ้ย ตัวนี้แหละนี่ นี่ตัวขาวนี่แหละ โอ้โห ตัวบักใหญ่เลย โอ้ย มีแต่ตัวเอเลอาละ
ตัวโล 5 ตัวโล
โอ้ย เพิ่น ต้มกบ ส้ม ต้มยำกบ